ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว Identity ไฟว์ ที่น่ารักทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักจุกท้าไฟ สายล่าขาโหด และนักถอดรหัสปั่นไฟมือทองที่น่ารักของ Jubjang ทุกคนเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เข้าช่องนี้มาก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคน เข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือว่าไม่เคยกด subscribe กับ Jubjang เลยเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกด subscribe เอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับ Jubjang และเราก็จะได้มาเจอหน้าค่าตากันแบบนี้บ่อยๆด้วยเนาะตอนนี้นั้น iden ของเราเนี่ยก็ยังคงมีการอัปเดตเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ แฟนๆหลายคนเนี่ยก็รอการอัปเดตใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียว พวกเราเนี่ยก็คงจะได้ฮือฮาแรงมากเวอร์แล้วก็มี skin สวยๆไปขิงคนอื่นกันแล้วนะคะ แต่ก็ต้องอดใจรอไว้หน่อยนึงเนอะ ซึ่งเท่าที่เรารู้มาเกมนี้นั้นก็มีความลับที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยเหมือนกันนะคะ อย่างหนึ่งเนี่ยที่เป็นตัวละครแล้วก็เป็นจุดสนใจของใครหลายๆคน และปฏิเสธไม่ได้ว่าเรือของเขาคนนี้นั้นใหญ่มากพอตัวเลยทีเดียว มีหลายคนเนี่ยก็เล่นเป็นเมนด้วยนะคะ แต่ก็ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของเขาผู้นี้แต่อย่างใด ซึ่งตัวที่เรากำลังพูดถึงนี้นะคะ นั่นก็คือตัวของน้องอีไลของเรานั่นเองเนาะ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็มีการเรียกตัวนี้ให้เป็นฉายาหรือว่าน้องชาดำกับตัวผู้หยั่งรู้หรือว่าเซียนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะใส่ผ้าคลุมหัวนะคะ เป็นสีดำอมน้ำเงินทั้งชุดเลยทีเดียว แล้วก็มีผ้าปิดตาซึ่งมีสัญลักษณ์อยู่ตรงกลางด้วย ตรงนี้เนี่ยทำให้เขาดูเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับแล้วก็น่าค้นหามากๆเลย หลายคนเนี่ยก็มีการบอกด้วยนะว่าพี่คะหนูยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยว่าหน้าตาที่แท้จริงของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง บางคนก็ใช้บั๊กไปแอบซุ่มดูหน้าของเขากันแล้วนะคะ ว่าตาเขาเป็นยังไงหน้าตาของเขาเป็นแบบไหน แต่บางคนก็สังเกตได้ง่ายๆเลย เพราะว่าทางทีมงานเนี่ยก็ได้มีการปล่อยออกมาเป็นภาพนะคะ คล้ายๆกับภาพโปรไฟล์ของเราเนี่ยแหละ และเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยทีเดียว ซึ่งหน้าจริงของเขานะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือภาพการ์ตูนเท่านั้นนะคะ แต่พอเริ่มเปิดตาออกมาแล้วปุ๊บ อันนี้เนี่ยก็จะแอบเห็นนิดนึงนะคะ ว่าหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีร่องรอยด้วย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์บนหน้าเขา ตาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นสีออกน้ำเงิน ฟ้าๆน้ำเงินนะคะ แล้วก็คิ้วนั้นก็มีเย็บไว้ด้วย ผมของเขาเนี่ยที่เราเห็นก็คือจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ทำออกมาดูดีมากๆเลยทีเดียว และเมื่อเขาเปิดออกมาทั้งหมดปุ๊บ หน้าต่างเขาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ และหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นโปรไฟล์นี้ครั้งนี้เราก็ได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่าหน้าตาของเขาก็จะประมาณไหน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลมาจาก Official เช่นเดียวกันนะคะ ดูน่ารักมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะมีสัญลักษณ์บนหน้าเนี่ยก็ทำให้เขาดูดีแล้วก็ไม่ได้ทำให้ดูน่าค้นหาน้อยลงเลยทีเดียว แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะทุกคนเพราะว่าคนที่ตาม Official หลายๆคนเนี่ยล่าสุดนี้ก็น่าจะได้เห็นตัวของเขากันแล้วนะว่าตัวของเขานั้นจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าทาง Official มีการประกาศจะทำตุ๊กตาของคุณอีไล ซึ่งเป็นชุดที่ดูดีมากๆชุดหนึ่ง แล้วก็หลายคนเนี่ยมี skin เอามาขายกันด้วยนะคะ Jubjang บอกเลยว่าตอนนี้กำลังตามหาเก็บอยู่นะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็รีบไป pre กันนะคะ เพราะว่าสินค้าอาจจะหมดกันได้เนาะ ซึ่งชุดที่เขาทำออกมาขายนะคะ ก็คือชุดนี้เลยนะคะ เป็นชุดของคุณนักสืบที่มีผ้าปิดตาสีขาวด้วย แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือผ้าปิดตานี้สามารถเอาออกได้ และทำให้เรานั้นได้เห็นหน้าของคุณอีไลอย่างชัดเจนกันเลยทีเดียว เราไปดูภาพกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็คือผ้าปิดตาของเขานั่นเองเนาะ และเราสามารถแกะออกได้มาเป็นภาพนี้ โอ้โห บอกได้เลยว่าตุ๊กตาเนี่ยตอนปิดตาก็เท่นะคะ แต่เปิดออกมาเนี่ย ก็เท่เหมือนกันแต่ปิดตาจะดีกว่านะคะ แต่ยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะทุกคน เพราะว่าชุดของเขาเนี่ยถอดออกมาได้ด้วย เพราะว่าคลิปเก่าๆ Jubjang เนี่ยเคยมีการรีวิวตุ๊กตาจากทาง iden ไปแล้วนะคะ ชุดต่างๆของเขาก็สามารถแก้ผ้าแล้วก็ถอดออกมาได้หมดเลยนะคะ ทุกคน ไม่รวมแม้กระทั่งผ้าปิดตากันเลยทีเดียวเชียว อันนี้นะใครอยากเห็นหน้าก็รีบไปสะสมกันได้เลยนะคะ คือทางเกมเนี่ยก็ขายเก่งเหลือเกินนะ นอกจากมี skin สวยๆให้เราต้องตามเก็บ มีตัวละครดีๆให้เราต้องตามใช้ และยังมีตุ๊กตาให้เราต้องสะสมกันต่อไปอีกด้วย ใครเป็นสายแฟร์ ใครเป็นสายสะสม ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะ ตัวนี้ก็น่าเก็บมากๆเลยทีเดียว ครั้งนี้ Jubjang ก็เอาคลิปมาให้เพื่อนได้ดูกันแล้วนะคะ ถ้าใครที่เคยเห็นไปแล้วเนี่ย มาเห็นอีกรอบก็คงไม่เป็นไรเนาะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยเห็นก็มาเห็นรอบนี้ไปแล้วกันนะคะ จะได้รู้ว่าหน้าตาจริงๆเนี่ยของเขาเป็นยังไง มีรายละเอียดแบบไหน มีตากระดุมสีอะไรลักษณะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละ skin ตาก็จะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ในภาพที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นตากระดุมสีน้ำเงิน แต่ว่าพอเป็นตุ๊กตาอาจจะเป็นสีเขียว ต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ละ skin ก็จะไม่เหมือนกันแหละ อันนี้ก็อยากให้เข้าใจไว้ด้วยนะคะ ครั้งนี้ Jubjang คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของ Jubjang ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เวลา Jubjang ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาด มีการแจ้งเตือนและสามารถกดเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันด้วยนะ ส่วนครั้งนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย